โอ้โหเป็นชัยชนะสามแต้มสำคัญของชัยนาทครับหลังจากไม่ชนะในลีกมาสิบนัดเต็มๆควานหาชัยชนะเจอนัดแรกจนได้ครับวันนี้ บุกมาเฉือนชนะสิงห์ท่าเรือ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้ ผู้เล่นของสิงห์ท่าเรือมีโอ้โหมีแจกใบแดง เดี๋ยวที่กลางสนามที่ผู้ตัดสินมีมีแจกใบแดงให้กับ ทางยอดรักนาเมืองรักน่าจะใช่เป็นน่าจะเป็นยอดรักนะครับที่ไปปรบมือประชดผู้ตัดสินหลังจบเกม เป็นอ่ายืนยันนะครับเป็นยอดรักนะครับโดนใบแดงหลังจบเกมนะครับ ไปปรบมือประชดผู้ตัดสิน วิเชษเทียนทองครับออกเป็นเกมที่มีปัญหาพอสมควรเลยครับ โอ้โดนแดงแบบ direct card แบบไม่จะโดนแบนนัดหน้าด้วยนะครับ ก็ยืนยันนะครับจบเกมที่แพสเตเดียมวุ่นวายพอสมควรครับสิงห์ท่าเรือพ่ายกับชัยนาทฮอร์นบิลไปหนึ่งต่อสองเกมนี้ ชัยนาท เป็นฝ่ายที่ได้ประตูนำก่อนนะครับจากปาร์คจุงซูในช่วงครึ่งเวลาแรกครึ่งหลังนี่ก็เป็นทางสิงห์ท่าเรือเอาประตูคืนได้จากคิม